สวัสดีครับกับกาย อัพทูมี Channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาพักที่ Centra by Centara อ่าอะไรนะที่ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินนะครับคือเขาชื่อเขาจะยาวมากต้องจำนิดนึงนะฮะเขาอยู่ที่ชะอำนี่เองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าวันนี้เราจะเข้าไปพักที่นี่ห้องจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะสวยแค่ไหนนะจ๊ะเข้าไปดูข้างในเลยจ้าไป และนี่คือห้องเรานะครับเป็นอย่างนี้เลยจ้าว้าวดูแบบว่า modern มาก นะฮะนี่ห้องเราติดกับ สระว่ายน้ำด้วยห้องเราเป็นเป็นแบบว่าอ่า pool access นะครับเป็น ออกจากระเบียงไปก็โดดสระว่ายน้ำได้เลยนะจ๊ะนี่ และอันนี้คือเตียงนอนเรานะจ๊ะ ก็ดูแบบว่าโล่งๆโปร่งๆนะฮะแล้วก็ดูเรียบง่ายเรียบหรูดูดี นี่ ก็จะมีเท่านี้เลย เป็นสไตล์มินิมอลนะฮะมินิมอลจริงๆคือไม่มีอะไรเลยโล่งๆแต่ก็ดีนะมีความรู้สึกว่าดูไม่รกดี นะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันจ้ะ นี่เอาออกยังไงล่ะนี่ เฮ้ยออกไงอ่ะ เฮ้ยอ้าวนี่นี่ นี่พอเราออกจากระเบียงมาเอออกจากในห้องมาก็เป็นระเบียง ระเบียงเราก็เป็นอ๋อ สระว่ายน้ำแบบยาวๆเลยนะฮะนี่ ว้าว นี่ นี่เป็น pool access นะฮะ ทุกห้องสามารถโดดลงสระว่ายน้ำได้เลย นะครับแล้วก็นกกระเหว่า ดีดลิงเลไลร้องกันจาละวันดังมาก ดูเหมือนแบบว่ามีต้นไม้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์แต่ แดดร้อนมากนะฮะ แล้วก็ ฝั่งตรงนู้นน่าจะเป็นสปานะฮะเดี๋ยวเราจะไป หาเวลาไปใช้สปาที่นู่นดูกัน นะฮะดูซิว่ามันจะแบบว่า ว้าวไหมอ่ะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องต่อจ้ะ และนี่คือห้องน้ำนะครับว้าว อ่าก็จะเป็นห้องน้ำเป็นไซส์ อ่า ปกตินะฮะเป็น มีชักโครกมีเป็นยืน shower นะฮะซึ่ง ก็ไม่ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ลักษณะห้องนะ นี่แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นในโซนของ สระว่ายน้ำเด็กนะครับก็คือแบบว่า มีมีแบบว่ามีเห็ดด้วยเห็นไหม แล้วก็ตรงตรงตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาทานอาหารตรงบริเวณนี้กัน นี่ตรงนี้เขาจะมี kids club ด้วยนี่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  นี่ kids club เข้าไปดู kids club กันไหม ว้าวนี่นี่อันนี้ kids club นะฮะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย มีแบบว่าให้เด็กๆได้เข้ามาเล่น นะฮะนี่ น่ารักว่ามีมินิโม่ด้วย นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นต่อกันจ้ะ นี่ ตอนนี้ออกไปข้างนอกก็จะเป็น ชายหาดนะฮะ อืม จะเปียกไหมเนี่ยเรา หรือว่า หลบไปทางด้านนี้ก่อน อ่านี่เด็กๆคงชอบเนาะมีที่แบบว่าที่ให้เล่นน้ำ นะฮะ อุ้ยตกใจ <laughs> นี่ เขาก็มีพื้นที่ที่สำหรับแบบว่าให้ผู้ใหญ่ได้มาถ่ายภาพนะ เนี่ยเป็นชายหาดสวยใช่ นี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของ สวนนะให้มานั่งเล่น อืม นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่อสปานะด้านหลังเราจะเป็นสปาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้สปาดูกันนะครับว่าอ่า จะไม่แต่ไม่รู้นะว่าจะสามารถถ่ายได้หรือเปล่านะฮะถ้าถ่ายได้เดี๋ยวเราจะถ่าย ตอนทำสปาให้ดูนะ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันก่อน นะจ๊ะ ก็ ถือว่าบรรยากาศดีแต่ตอนนี้คือช่วง ช่วงบ่ายๆก็ร้อนนิดนึง นะฮะ อืมตอนเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีนะ เหมาะกับการแบบว่ามานั่งอ่าชิลเอาอะไรเงี้ย อ่าเนี่ย น่ารักเนี่ยเป็น โซนที่เขาแบบว่าคิดว่าตอนเย็นๆน่าจะแบบว่า มีคนมานั่งกินนะเนี่ยดูดิ เห็นไหม โอ้ยหัวเหอกระเจิงเลย นี่ สวยเชียว เนี่ย เหมาะกับการมานั่งดื่มตอนเย็นๆมากเลย แต่ให้มานั่งดื่มตอนนี้คงไม่ไหวนะ น่าจะดำ <laughs> แล้วนี่ด้านหลังจะเป็น ทะเลนะจ๊ะนี่นี่นี่ชายหาด นี่ แล้วนี่ออกไปข้างนอกก็จะเป็น ชายหาดนะฮะ จะเปียกไหมเนี่ยเรา หรือว่า หลบไปทางด้านนี้ก่อน อ่านี่ เด็กๆคงชอบเนาะมีที่แบบว่าที่ให้เล่นน้ำ นะฮะ อุ้ยตกใจ <laughs> นี่ เขาก็มีพื้นที่ที่สำหรับแบบว่าให้ผู้ใหญ่ได้มาถ่ายภาพนะ เนี่ยเป็นชายหาดสวยใช่ นี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของ สวนนะให้มานั่งเล่น อืม นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อสปานะด้านหลังเราจะเป็นสปาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้สปาดูกันนะครับว่าอ่า จะไม่แต่ไม่รู้นะว่าจะสามารถถ่ายได้หรือเปล่านะฮะถ้าถ่ายได้เดี๋ยวเราจะถ่าย ตอนทำสปาให้ดูนะ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันก่อน นะจ๊ะ ก็ ถือว่าบรรยากาศดีแต่ตอนนี้คือช่วง ช่วงบ่ายๆก็ร้อนนิดนึง นะฮะ อืมตอนเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีนะ เหมาะกับการแบบว่ามานั่งอ่าชิลเอาอะไรเงี้ย อ่าเนี่ย น่ารักเนี่ยเป็น โซนที่เขาแบบว่าคิดว่าตอนเย็นๆน่าจะแบบว่า มีคนมานั่งกินนะเนี่ยดูดิ เห็นไหม โอ้ยหัวเหอะกระเจิงเลย นี่ สวยเชียว เนี่ย เหมาะกับการมานั่งดื่มตอนเย็นๆมากเลย แต่ให้มานั่งดื่มตอนนี้คงไม่ไหวนะ น่าจะดำ <laughs> และนี่ด้านหลังจะเป็น ทะเลนะจ๊ะนี่นี่นี่ชายหาด <laughs> เขียนด้วยน่ารักจ้ะ อืม ว้าวมีพริกน้ำปลาด้วย สาม และนี่ก็เป็นความสวยงามของ เซ็นทราบายเซ็นทารา ชะอำบีชรีสอร์ท <laughs> ชื่อยาวมากหัวหินนะฮะซึ่งถือว่าเป็น ก่อนหน้านี้โรงแรมนี้เขาคือโรงแรมสวนบวกหาดชะอำนะครับแล้วเขาเซ็นทราเนี่ยเซ็นทรัลเนี่ยเขามาแบบว่า renovate ใหม่นะครับแล้วก็มาตกแต่งใหม่ก็อย่างที่พาไปให้ชมนะครับก็คือความสวยงามก็เหมาะเหมาะกับแบบว่ามากันเป็นแบบครอบครัวนะครับแล้วก็มานั่งชายหาดแบบเก๋ๆดีนะครับแล้วก็ยังไงคือแบบว่าช่วงนี้ก็สามารถทุกคนก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับสามารถใช้เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะครับไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชมอะไรใหม่ๆไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับสวัสดีครับ